กินกันสิบเม็ดยี่สิบเม็ด ซึ่ง ถ้าคุณตามไปดูคุณก็จะพบว่าไอ้กระดูกพวกนี้มันเยอะเกินไปมันไม่ดูดซึม นะครับมันดูดไม่ไหว เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับ ครับพอเราพอไปโพชฌงค์แล้วเราก็มาเรื่องอารมณ์เรื่องอารมณ์เนี่ยเราเน้นกันอยู่ตรงว่า เราต้องทำคิดเชิงบวกอะไรต่ออะไรแต่ตอนหลังเนี่ยเรามาสรุปแค่ว่าอย่าเป็นคนขี้อิจฉา นะครับการที่เป็นคนขี้อิจฉาเนี่ย คือ ขี้อิจฉาข้างบ้าน ทำไมมันมีรถเบนซ์นั่งวะอ่าอิจฉาข้างบ้านลูกหลานทำไมเขาดีกว่าลูกหลานเราวะอะไรเงี้ย เราก็จะเริ่ม หงุดหงิดเพราะอะไร การที่อิจฉาคนเนี่ย ท่านไม่สามารถทำให้คนที่ท่านอิจฉา ต่ำลงได้หรืออะไรได้เลย แต่เราซิอีกเราก็จะร้อนรน เราก็จะเร่งตัวเราขึ้นไปให้เท่าเขาซึ่งมันไม่เท่าหรอกครับ วาสนาคนมามันไม่เท่ากัน ถ้าเขาเกิดมาเป็นลูกคนรวยท่านทำยังไงให้เกิดใหม่เป็นลูกคนรวยไม่ได้ ท่านจะฆ่าตัวตายแล้วไปเกิดใหม่แล้วไม่ได้ นะครับไม่ได้ แล้วยังไงถ้าเราไม่เราจะไม่เป็นคนขี้อิจฉาเขานะ เราเอาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาใช้ได้หรือเอาใครมาใช้ก็ได้ ท่านบอกว่า ให้ยินดีที่เขาดีอ่ะ โอ้ดีจังเลยที่เขาดีแล้วเราไม่ต้องเอาเขาเราไปเทียบเขาหรอก เราก็ของเรา เราก็อยู่ของเรา เพราะว่าถ้าเราอิจฉาสิ่งแวดล้อมสิ่งข้างๆเนี่ย วันหนึ่งเราก็จะเริ่มว่าตัวเราเองทุกวันทุกวันทุกวัน การที่ว่าเราทุกวันทุกวันน่ะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าจิตบอกว่าตัวเราแย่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  แล้วมันก็แย่ตามจิตบอกอะ ระหว่างที่เราแย่ตามจิตบอกกันนะครับ อารมณ์มันอย่างนี้ครับไม่มีอะไรทำอะ ปกติเราควรคิดว่าเอ้ยเราเป็นคน กลุ้มใจอะไรต่ออะไรเราควรจะไม่ดื่มไม่กินไม่ใช่ ยิ่งกลุ้มใจยิ่งไปหาอะไรกินนะครับ ยิ่งหาอะไรกินอยู่ในบ้านก็อะไรล่ะ ตั้งแต่ถั่วลิสงไปจนถึงน้ำอัดลมในตู้เย็นกินหมดทุกอย่างกินตลอดเวลายบแจ๊บจ๊บแจ๊บ กินเนี่ย เจ้าอาหารกรอบแกรบที่เขาโฆษณาน่ะ เขารู้ปม ของมนุษย์เลย พอเราหงุดหงิดเราอะไรเข้าไปก็ฉีกไอ้พวกเนี้ยเคี้ยวก้วมกวบกวบแล้วท่านเห็นไหมอาหารพวกนี้มาจากอะไรครับมันทอด ตัวมันนะไม่ค่อยมันแต่น้ำมันที่ทอดมันนะเยอะลองอ่านดูครับในสูตร มีน้ำมันเยอะแยะหมดแล้วก็เดี๋ยวนี้ เพื่อให้เราอร่อยมากกว่าเก่าใส่เกลือใส่ผงชูรสเข้าไปด้วย ตกลงไอ้กล้วมกล้วมเข้าไปเนี่ยอีกแป๊บเดียวพุงก็ใหญ่ๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะลดความอ้วนเรื่องอารมณ์ที่สำคัญ อารมณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือป้องกันตัวเองนะครับอย่าเป็นคนขี้อิจฉา <coughs> ความจริงก็คือเห็น ช้างอึอย่าอึตามช้างนะครับมันไม่ไหวหรอก ช้างมันอึออกมาทีละสองกิโลเราจะไปอึสองกิโลได้ไงไม่ได้ แต่ว่าการที่คิดอะไรอย่างนี้มันจะทำให้เสียหายนะ อ่ะ <coughs> เสร็จแล้วก็มาเรื่องออกกำลังกาย ในหนังที่ดูเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหออกกำลังกายอย่างนั้นมันก็คือไปฟิตเนสนั่นแหละผลสุดท้ายโดนเขายึดเงิน ทำยังไงแบบของเรา <coughs> แบบของเราขอประทานโทษนะครับก็เดิน เดินธรรมดาที่แหละชมนกชมไม้ วันละยี่สิบนาทีแต่อย่าหยุดนะเอานาฬิกาจับเลยเดินยี่สิบนาทีไม่หยุด <coughs> ขอประทานโทษครับเดินไม่หยุดยี่สิบนาที จะมีผลอย่างนี้เลยครับ ตอนสิบนาทีแรกเหมือนกับอบอุ่นร่างกาย ตามทฤษฎีพอขึ้นนาทีที่สิบเอ็ดปุ๊บ ร่างกายจะเริ่มเอาไขมันมาใช้เลยครับก็คือพวกเซลลูไลท์ใต้ผิวหนังก็จะถูกเอามาใช้ แล้วถ้าท่านเดิน ในระหว่างแดดรำไรนะครับตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆแสงแดดที่กระทบกับผิวหนังท่านเนี่ย มันจะเอาคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังท่าน ไปทำเป็นวิตามินดี วิตามินดีที่อะไร ชื่อฝรั่งชื่อดีแคลซิเฟอรอล ก็คือให้รู้ว่าหางหางมันมาจากคอเลสเตอรอลนี่แหละ นะครับ วิตามินดีก็จะเอาแคลเซียม ที่ลอยตุ๊บป่องอยู่ในเส้นเลือดเราเนี่ยกลับไปยังกระดูก มีผลทำให้กระดูกแข็งแรง เห็นไหม การเดินเนี่ย พอนาทีที่สิบเอ็ดมีการเผาผลาญไขมัน มีการสร้างคอเลสเตอรอลเอ้ยมีการเอาคอเลสเตอรอลไปทำเป็นวิตามินดี นะครับ แต่ทีนี้พอท่านเดินอ้อยอิงตลับป๊อปแป๊บยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆหัด หัดยังไงครับ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่หายใจเข้าพุงป่อง ห้า หกกั้นหายใจ เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจออกพุงแฟบถ้าทำได้อย่างนี้ครับนาทีที่สิบเอ็ดเนี่ยเหงื่อออกมาเป็นเม็ดใหญ่ๆเลย ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรเลยเดินอ้อยอิงแต่ว่าอย่าหยุด เจอเพื่อนฝูงที่เขามาชวนคุย นะครับตอนซอยเท้าเนี่ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นะครับซอยเท้าอยู่ก็ยังไงครับ ก็ให้จับเวลาไปด้วยแล้วก็ให้ครบยี่สิบนาทีเสร็จแล้วก็ จะมีความสุขมากเลย นะครับ แล้วไงครับเดินออกกำลังกายแล้วไม่ยี่สิบนาที ไม่ต้องไปเสียฟิตเนสละ นะครับ ก็มาถึง รับประทานอาหารหวานไม่เค็มน้อยๆหน่อยเอาตามรูปเป๊ะเลย ของมันก็เน้นนะครับของมันนี่ก็คือของทอดไก่ทอด ขนมกรอบแกรบที่ทอดน้ำมันถือเป็นของมันหมดครับปลาท่องโกกล้วยไข่เอ้ยไม่ใช่กล้วยทอด ถือหมดนะครับถือหมดว่าเป็นของของมันไม่ใช่มุ่งไปเฉพาะ ข้าวขาหมูอย่างเดียวหรอกอ่าเอาหมดเอาหมดนะครับเสร็จแล้วก็มาอิ่มข้าวแล้วกลางวันขอเอนกาย นอนสักสิบห้านาทีหลังอาหารกลางวันมื้อเที่ยงเนี่ยครับสำคัญ การได้นอนอย่างนั้นนะครับ จะมี สารโกรทฮอร์โมนและเอนโดรฟินมันหลั่ง จะทำให้มีการซ่อมแซมส่วนสึกหรอการเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย แล้วก็ลงมาครับ สุดท้ายของสุดท้ายก็คือ การเอาพิษออกจากร่างกายอันนี้สำคัญ เอาพิษออกจากร่างกายมีตั้งแต่ไปตากแดดนะ เวลาตากแดดก็ โอกาสอันเหมาะสมนะ หาใบตองมา มาห่มตัวเลยแล้วก็นอน แดดก็จะถูกใบตองเอาคลอโรฟิลจากใบตองลงมาที่ผิวหนังเรา เราก็จะอุ่นเหงื่อออกเต็มตัวไปหมด ตอนเหงื่อออกเต็มตัวเนี่ยร่างกายก็จะทำตัวให้เย็นลงก็เลย ทำให้เส้นเลือดบริเวณผิวหนังเนี่ยมันขยายตัว ตอนขยายตัวเอาน้ำออกมาเพื่อให้ร่างกายมันเย็นลงตอนนั้นนะครับ ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานกินเม็ดเลือดขาวขึ้นมาอีกเยอะแยะหมด ฮะ เสร็จแล้วหลังจากอาบแดดเสร็จก็ไปอาบน้ำเย็นสักสองนาที นะผิวหนังที่โดนเย็น มันก็จะหดตัวลง พอหดตัวลงเม็ดเลือดขาวที่มาเลี้ยงตามผิวหนังก็จะไหลกลับไปที่ต่อม น้ำเหลืองเป็นการสร้างภูมิต้านทานร่างกายอีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็มีนวดต่อมน้ำเหลือง นวดให้ดี ถ้าใครอยากจะรู้ว่านวดยังไง ก็ในหนังสือ คู่มือการสวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟที่เล่มละสิบสองบาทนั่น อันนั้นน่ะ หน้าแปดมีบอกวิธีไว้แล้ว แล้วก็มาถึง หลักใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดคือการสวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ อันนี้เป็นขบวนการเอา เอาพุงกะทิให้เล็กลงเลยนะครับโดยน้ำหนักแทบไม่ลดเลยนะ อ่า คือกาแฟ ที่เข้าไปในลำไส้ใหญ่เนี่ย พอถูกดูดซึมไปถึงตับ คาเฟอีนมันไปเปิดท่อเลยครับ ท่อน้ำดีให้สารพิษจากตับไหลจากท่อน้ำดีไปยังถุงน้ำดี คาเฟอีนออกฤทธิ์ให้ถุงน้ำดีบีบตัวเอาสารพิษที่อยู่ในถุงน้ำดีออกจาก ท่อน้ำดีขาออก ไปยัง ลำไส้ เล็กส่วนต้น ตรงไขตรงน้ำดีก็จะไปย่อยไขมันแล้วก็ส่วนของเสียก็จะไหลออกจากท่อจากลำไส้เล็กไปลำไส้ใหญ่แล้วถ่ายออก อย่างนี้ครับ พวกเราต้องเข้าใจนะน้ำดีมีฤทธิ์ระบายท้องด้วยนะครับ เสร็จแล้ว พอตรงนี้ ตับก็จะ <coughs> ตับก็จะยังไงครับก็จะ เปลี่ยนสารพิษที่ละลายในน้ำมัน ที่อยู่ในเลือดที่ไหลผ่านตับทุกๆสามนาทีเนี่ย ตับก็จะเปลี่ยนสารพิษที่ละลายน้ำมันให้เป็นสารที่สารพิษที่ละลายในน้ำ แล้วก็เอาสารพิษละลายในน้ำ ไปรวมตัวกับน้ำดี นะครับแล้วก็ถ่ายออก ทีนี้พอเกิดมีสารพิษมากขึ้นมากขึ้นตับทำไง ตับก็ต้องสร้างน้ำดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นน้ำดีตับสร้างจากอะไร จากคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลอยู่ไหน อยู่ใกล้ตับที่สุดก็อยู่ที่พุงกะทิ ไอ้พุงกะทิตรงนี้ไอ้ไขมันตรงนี้ที่ทำให้เกิดโรคแห่งความเสื่อมมากมาย ก็จะถูกตับเอาไปทำน้ำดี ท่านทราบไหมถ้าเราสวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟอย่างถูกต้องเหมาะควรเนี่ยนะครับ ตับจะทำน้ำดีได้ถึงลิตรครึ่งต่อวัน นะครับ ลิตรครึ่งต่อวันเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี การที่ตับ เอาไขมันหน้าท้องมาทำน้ำดีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย สักพักใหญ่เราจะพบว่ากางเกงเราหลวม เนื่องจากเอวเราเล็กลง นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดจากอะไรเลยเกิดจาก ร่างกายเอาไขมันไปใช้อะนะครับพอเอวเล็กลงสุขภาพเราก็น่าจะดีขึ้น นะครับแล้วสำคัญที่สุด สารพิษที่ละลายในน้ำมันเนี่ยพอถูกเอาออกมากขึ้นมากขึ้น เลือดลมก็จะเดินสะดวกนะครับผิวหนัง ผิวหน้าก็จะมีชักเลือดฝาด ในคุณผู้หญิงนี่จะชัดหน่อยจะเริ่มมีสีชมพูแดงๆให้เห็นนะ ไม่ต้องไปแต่งหน้าให้แดงเลยมันแดงเอง นะครับกระบวนการนี้ก็จะทำให้ร่างกายเรา มีน้ำหนักเข้าในมาตรฐาน เข้าในมาตรฐาน <coughs> มาตรฐานก็มาถึงอาหารเนี่ย หวานมันเค็มให้งดแล้วในนั้นเขาบอกให้รับประทานพืชผลไม้ใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ย ในกระบวนการ <coughs> รักสุขภาพเจ็ดเก้าอเราได้เพิ่ม ให้รับประทานข้าวกล้องให้ได้วันละห้าทัพพี นะครับ ในข้าวกล้องจะมีสารอาหารครบถ้วนวิตามินบีคอมเพล็กซ์ซีลีเนียม ทองแดงอะไรมีครบหมดเลย แต่ที่สำคัญก็คือใยอาหารครับ ไฟเบอร์ใน ข้าวกล้องห้าทัพพีเนี่ย อาจจะสูงถึงสามสิบ กรัมเลยนะครับ กากอาหารเนี่ย จะมีผลทำให้เราสามารถ ถ่ายท้องเองตามธรรมชาติโดยไม่ต้องรับประทานยาถ่าย นะ ใช่ไหมมันก็จะดีตรงนี้ครับเจ้าข้าวกล้องเนี่ย แต่ทีนี้รับประทานข้าวกล้องมันจะสากคอใช่ไหม สากคอเนื่องจากเรากลืนเร็วไปครับ ถ้าเรารับประทานข้าวกล้องแล้วก็เคี้ยว เคี้ยวสักยี่สิบครั้งแล้วค่อยกลืนเนี่ย จะหวานแล้วก็ลื่นคอไม่สากคอแล้วครับ อย่างนี้ก็จะมีปัญหาสำหรับพวกที่แหมเห็นข้าวกล้องแล้วไม่ไหวไม่กินจริงๆไม่กินจริงๆทำยังไง เราก็มีสูตร พัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ไข ถ้าบ้านเรารับประทานข้าวขาวใช่ไหม เราก็ไปซื้อซื้ออย่างนี้ครับจมูกข้าวสาลี งาดำงาดำที่เขาคั่วบดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เม็ดทานตะวัน นะ เอามาอย่างละหนึ่งช้อน ไม่ใช่อย่างละหนึ่งช้อนเอามาอย่างละเท่าๆกัน ใส่ในขวดโหลเขย่าเขย่าเก็บไว้ในตู้เย็น เพราะว่าพวกนี้มันจะเหม็นหืนง่าย พอเราตักข้าวมาข้าวขาวมาหนึ่งทัพพี ฮะเราก็ตักส่วนผสมของงาดำจมูกข้าวสาลี แล้วก็เม็ดทานตะวันใส่คลุกไว้ในข้าวครับ จะอร่อยมากเลยกรุบๆเลยถ้าใส่ไปในก๋วยเตี๋ยว ก็แทนถั่วลิสงเลยไม่ต้องไม่ต้องเลยกลายเป็นต้มยำออกมางั้นเถอะ รับประทานอย่างนี้ครับจะได้ใยอาหารครบถ้วน รวมทั้งแร่ธาตุ จาก ส่วนผสมนี้ จมูกข้าวสาลีนี่เป็นประกันเลยว่าท่านได้รับวิตามินอีแน่แนวแน่นอน จากจมูกข้าวสาลี เม็ดทานตะวัน บอกให้ท่านรู้ว่าท่านอาจจะ ไม่มีปัญหาเรื่อง <coughs> เรื่อง เส้นเลือดหัวใจตีบตันอะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะว่าในเม็ดทวะเม็ดทานตะวันจะมีเอนไซม์พวกนี้ครบถ้วน แล้วก็มีอะไรครับงาดำเป็นประกันให้รู้ว่า ข้อเข่าแคลเซียมจะได้ครบถ้วนจากงาดำ ใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรอีก จมูกข้าวสาลีงาดำอีกตัวหนึ่งก็คือเม็ดทวะเม็ดทานตะวันก็ครบหมดครบหมดแล้วครับ เราจะได้สารอาหารพวกนี้ครบถ้วน ความจริงมันก็มีอยู่ในข้าวกล้องนั่นแหละแต่เนื่องจากเราไม่ได้รับทานข้าวกล้องใช่ไหม สารพวกนี้ถูกขัดออกเหลือแต่แป้ง เราก็เอาเติมลงไปใหม่ ในรสชาติที่ใช้ได้ ผมก็ต้อง ชมเชยคนคิดสูตร เจ้าเม็ดทานตะวัน งาดำข้าวสาลีนี่ยอดเยี่ยม แต่มีอีกท่านหนึ่งครับท่านก็เปลี่ยนเอาเม็ดทานตะวันออก ใส่อะไรแทนครับ ใส่เม็ดฟักทองเข้าไปแทน ทำไม สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่อง ต่อมลูกหมากโตล่ะเจ้าเม็ดฟักทองเนี่ย มันมีสารอาหารคล้ายๆกับ ของฝรั่งเขาคือซาว ซาวซาคาเมนโตซาคาเมนโตก็เป็นถั่วอย่างหนึ่งแหละ ก็จะมีสารคล้ายๆกับที่มีอยู่ในเม็ดฟักทอง มีผลทำให้ ต่อมลูกหมากไม่โตเร็วนัก นะ ความจริง ถ้าของฝรั่งนี่เขาเอาซาคาเมนโตนี่มารับประทาน เพื่อให้ต่อมลูกหมากเล็กลงเลยแหละ นะเราก็ใส่เม็ดทาน